สวัสดีกับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ กลับมาใน EP นี้นะครับ วันนี้แอดมินนะครับมี เป็น Panel นะครับ ที่ เป็น Panel ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบปั๊มล็อตนะครับ ก็คือใน Panel Bucket Panel ตัวนี้ครับ สามารถที่จะ เทรดทั้งหมดนะครับ 14 คู่เงินเลยคือเราเอา 14 คู่เงินเนี่ย มาผสมกันนะครับ เพื่อที่จะ เทรดทีเดียวทั้งหมดนะครับข้อดีก็คือว่า เปิดทั้งหมดเนี่ยระบบมันจะคานกันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาปั๊มล็อตได้นะครับ แล้วก็ กระจายความเสี่ยงไปยังคู่เงินต่างๆ ได้อีก ดีกว่าเราเทรดคู่เงินเดียวครับ ทีนี้เราจะ buy จะ sell เนี่ยเราจะทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือเราได้ EA มาแล้วนะครับ ก็ ไปที่ time frame H1 หลังจากนั้นนะครับก็ดูเปอร์เซ็นต์ตัวเลขครับ ตอนนี้ 57.6253 เนี่ย แล้วสัญญาณลูกศรชี้ลงนะครับ เราสามารถที่จะกด sell ไปได้เลยนะครับ คือเราดูตัวเลขนะครับ ผสมกับลูกศรที่มันแจ้งเตือนบนกราฟ ถ้ามันชี้ขึ้นก็คือสัญญาณในอนาคตมันกำลังจะขึ้นนะครับ ให้เรากด buy แต่ถ้าเป็นรูปสัญญาณนาฬิกาก็คือให้เรารอก่อน ซึ่งตอนนี้สัญญาณนาฬิกาหรือสัญญาณขาขึ้นยังไม่มีครับ มันบอกว่า ในอนาคตมันจะเป็นเทรนขาลงนะครับ ให้เรา กด sell ไปเลย ทีนี้ออเดอร์ก็จะออกทั้งหมด 14 คู่เงิน โอเคครับ ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่าแต่ละคู่เงินเนี่ย ติดลบกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอส่วนเรื่องกำไรนะครับเรา มันมี 2 แบบครับว่าเราจะทำกำไรแบบไหน แบบที่ 1 ก็คือว่า เราจะเก็บ แบบกำไรน้อยๆแต่ว่าเน้นจำนวนออเดอร์ตรงเนี้ยที่มันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเปิดรวมกันตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น 0.14 ซึ่ง ถามว่าเยอะไหมคำตอบก็คือมันค่อนข้างที่จะปั๊มล็อตได้ดีเลย ก็เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ UJ นะครับเราบวก U chip เราบวกแล้วนะครับ เดี๋ยว เวลามันกำไรนะครับ มันก็จะ ใน 14 คู่เงินเนี่ยมันจะมีมากกว่า 7 คู่นะครับ ที่มันจะบวก ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปิดออเดอร์ทั้งหมดได้เลยนะก็เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราบวกกันที่ 2.2 เหรียญนะครับ ก็คือกำไรรอบหนึ่งเราก็เอาประมาณนี้ก็พอครับ แล้วเราก็หาจังหวะรอบใหม่ในการเทรด โอเค เดี๋ยว ก็สมมุติว่าเรากำไรพอใจเท่านี้นะครับ เราก็เห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่มีสัญญาณมันจะขึ้นนาฬิกาแล้วนะครับ เราก็ ปิดได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ เราหลักการง่ายๆนะครับ เทรดรอบหนึ่งกำไร 1.5 เหรียญถึง 2 เหรียญด้วย ล็อต 0.01 อย่างเงี้ยเราวันหนึ่งเราเก็บสัก 5 รอบ 6 รอบ เราก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นวิธีการทำกำไรวิธีหนึ่งนะครับ ด้วยระบบ Basket Panel V1 นะครับ ทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะรอตัวเลขนะครับ confirm อีกทีหนึ่งก็คือ สัก 60 หรือ 58 นะครับ แล้วก็ยังมีสัญญาณขาลงอยู่ ผมก็จะเปิดออเดอร์เพิ่มอีก 1 ชุดนะครับ ทีเนี้ย ถ้าคุณลูกค้าบางคนสงสัยว่าEA ตัวนี้สามารถใช้งานได้โบรกไหนบ้าง คำตอบก็คือว่า โบรกไหนก็ได้ครับที่ spread ค่อนข้างที่จะ ถูกๆ ถ้ารวมค่าคอมมิชชั่นแล้วนะครับ ถูกๆ เราสามารถใช้งานโบรกนั้นได้เลย เพราะว่า ถ้าเราเปิดถึง 14 คู่เงินอ่ะ ยิ่ง spread น้อย ยิ่งทำกำไรได้เร็ว ถ้า spread มากเนี่ย มันก็จะ ทำกำไรได้ช้านะครับ ทีนี้ spread ตรงนี้มันก็เป็นส่วนสำคัญ ส่วนเรื่อง swap ถามว่าสำคัญไหม คำตอบคือปกติมันปิดภายใน 1 วันครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะรอสัญญาณรอบใหม่นะครับ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ